ทุกคนแล้วนี่คือสภาพใต้ตาของเรา ดูเหนื่อย ดูโทรมดูง่วงมาก ทั้งๆที่ชีวิตเราก็ happy ดีนะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจเข้ามาปรึกษากับพี่หมอเมย์คนเดิมเลย ว่าใต้ตาคล้ำโทรมจะแก้ไขยังไงได้บ้าง
เป็นภูมิแพ้ไหมคะ เป็นค่ะ เป็นภูมิแพ้ด้วย งั้นเดี๋ยวอธิบายก่อนนะว่าคือใต้ตาเนี่ยเราใส่ฟิลเลอร์ไปเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของความลึกให้มันตื้นขึ้น แล้วมันจะช่วยให้เงาที่มันตอนลึกอะพอเงามันลดลงอะมันก็จะทำให้ใต้ตามันดูสว่างขึ้น แต่ว่าในส่วนของในเรื่องของภูมิแพ้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเม็ดสีที่ผิว อันนี้คือไม่ได้แก้ไขได้ด้วยฟิลเลอร์แต่ของน้องครีมอะปัญหาก็คือมีทั้งเรื่องของความลึก แล้วก็มีเรื่องของเม็ดสีด้วยเงี้ยพอเราแก้เรื่องความลึกไปเนี่ยเม็ดสีมันก็มันก็จะดูแบบเหมือนดูดีขึ้นแบบเหมือนภาพรวมอ่ะมันจะดูดีขึ้น อืมใช่ ต่อให้เราไม่ต้องแต่งแบบกลบมากอ่ะมันก็จะใช้ชีวิตง่ายขึ้น อืม
วันนี้คุณหมอแนะนำเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์ใต้ตา เพราะว่าเขาจะช่วยเติมร่องใต้ตาของเราให้ดูตื้นขึ้น สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้แบบเราอ่ะ คุณหมอบอกว่าตัวฟิลเลอร์จะไม่ได้เข้าไปช่วยในเรื่องของเม็ดสีเมลานินมากนะ แต่โดยรวมคือดีมากๆ เวลาแต่งหน้าคือไม่ตกร่องแล้วอะแล้วประหยัดคอนซีลเลอร์มากๆด้วย แล้วนี่ก็คือภาพก่อนแล้วก็หลังค่ะ